น้าหม่ำตายแล้วฟื้นนะคะ FC เดี๋ยวไปติดตามความฝันของน้าหม่ำด้วยกันนะคะ
ไปฟื้นอยู่โรงพยาบาลเนาะครับ
แม่นครับ
แสดงว่าอุบัติเหตุหนัก แต่ก็รอดมาอยู่นะครับเนาะ
ครับก็
รอดชีวิตมาอยู่นะครับก็
มีแต่หมอโรงพยาบาลเขาพาดามเด็กนี่ผมก็ว่าโอ้ชาติก่อนนี่คือสิซื้อโรงพยาบาลไว้เนาะครับ
ครับ เป็นจั่งใดช่วงเฮาสลบไปนั่น ตอนเฮาสลบนั่นรู้สึกจั่งใดช่วงเฮาบ่รู้สึกครับ
ช่วง ผมอยู่โรงพยาบาลผม เขาวางยาสลบให้ผมก็ฝันเกี่ยวกับไปเมืองผีเลยครับ
ครับ
ฝันไปเรื่อยๆนะครับเพราะมันยามันกุมนะครับ
ครับ
ฝันเห็นผีเห็นนั่นน่ะไปครับ <laughs> จังว่าอันนี้เส้นผมอันนี้เมื่อคืนก็ฝันเกี่ยวกับอ้ายครับอ้ายผู้เพิ่นเสียครับ
โอ้อ้ายก็เสียชีวิตไปแล้ว
ครับเพิ่นพาผมไปสาปลาอยู่หลุมนะครับหลุมหน้าอยู่บ้านครับ
ครับ
มาเฮ็ดคือจังว่าเฮ็ดบุญบ้าน บุญพระเวทนี่แหละครับ
แสดงว่าเพิ่นน่ะได้ไปบุญได้กุศลนะครับ
ครับ ผมก็เลยว่าเด็กยังสิบ่เคยฝันผมเลยตีใส่เด็กนะครับ ผมตีใส่058ครับ
ตีเป็นตัวเลข058
ครับ ครับสองตัวผมตีมือจับปลาผมตีใส่50ครับ
ตีแค่นี้หางเดียวเนาะครับเนาะสามตัวหางเดียว
ครับ ครับผม ครับ
สองตัวก็หางเดียวคือกัน
ครับ
ฝันใหม่ๆสดๆเนาะ
แม่นครับฝันเมื่อคืนนะครับ
ครับ
ครับ
นี่ตัวเลขแนวทางความฝันของอาจารย์หม่ำนะครับ
ครับ
อาจารย์หม่ำฉายาของเราตายแล้วฟื้นนะครับ เราเคยเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภมาหลายเทื่อบ่อาจารย์
แม่นครับ ตอนผมขึ้นไปอยู่เทิงวัดผู้กับ
ครับ
อาจารย์อยู่ทางปุ่นเขาก็อันนี้ ผมก็บอกเขาเขาก็ถือกันอยู่เลยครับ ทั้งผู้เฒ่านะครับ เขาขึ้นไปเฮ็ดบุญนะครับ
ที่ได้สามตัวนี่เพิ่นมาบอกเป็นตัวหรือว่าตีจากความฝัน
ก็ตีจากความฝันนี่นะครับคือแจ้งเป็นเด็กนี่แหละครับ
ครับลองเล่าความฝันให้ฟังใหม่เนี่ยเพื่อ FC เพิ่นตี
ครับ
เป็นตัวอื่นนอกจากอาจารย์หม่ำตีเป็นตัวนี้แล้วเนี่ยลองเล่าความฝันเมื่อคืนให้ฟังใหม่นะครับ
อ้ายเพิ่นไปหาปลาอยู่หนองสาครับ
ครับ
ไปอันนั้นได้ปลามาบักหลายครับ ไปกัน4คน
ไปกันสี่คน
ครับ มีผมก็มีหมู่อีก2แต่อ้ายผู้เพิ่นไปนำเพิ่นเสียชีวิตแล้วครับ
ครับ
ครับ ผมอันนี้เพิ่นได้ปลามาหลายเพิ่นก็เลยว่าอยากกินปลานี่ล่ะ ผมอันนี้ก็เลยเอาปลามาเฮ็ดกินอยู่บ้านเอื้อยนะครับ
ครับ
อ้ายเพิ่นก็บอกว่าต้มปลาให้กินแหน่ ผมก็เลยมัก ปลาก็ตายต้มเนาะครับผมก็ตีเลย058
058เลย
ครับ
ครับ ฮะกับซอยกับตีความฝันของอาจารย์หม่ำนำกันนะครับ
ครับ
แต่อาจารย์หม่ำเพิ่นตีให้เป็น058เนาะครับเนาะ
ครับ
นะสำหรับแนวทาง3ตัว ตีให้หางเดียวนะครับ058
ครับ
อีก2ตัวอาจารย์หม่ำตีเป็นตัวใดก่อนครับ
50ครับ
50
ครับ
โอ้แสดงว่าซ้ำให้หางเดียวเนาะครับเนาะ
ครับ แม่นครับมัน มั่นใจนะครับ ว่าอ้ายจั่งใดเพิ่นก็สิมาให้โชคผมบ่จักครับ
ครับ
พอสิเข้าพรรษานี่ครับ
ก่อนจะเข้าพรรษาครับ
ครับ
ช่วงเข้าพรรษาสิเนาะครับเนาะ
ครับ ผมก็บ่ได้เกี่ยวกับเพิ่นโดนนะครับ
เป็นแนวทางความฝัน ของอาจารย์หม่ำนะครับ ในงวดวันที่16เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เสื้อไผ
มันก็ตีจากความฝันนะครับหรือว่าผู้ใดตีเป็นตัวอื่นก็ซอยกันตีเนาะครับเนาะ
เสื้อเจ๊บ่
แม่นครับ
เพราะว่าอาจารย์หม่ำก็เล่าความฝันให้ฟังเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
เสีย
ฝันแบบนี้นะครับ
ครับ
เป็นหยัง ตัวใหญ่บ่คือบ่ใส่เจ๊
เขาใส่ก็เป็นคู่ทันทีแล้ว
เอาไปใส่โลด
เนาะจะบ่ใส่เหรอ
ของคู่ด้วยนี่พออตัว
โอ้เสือบักงาม
เออ
เนาะ บ่มีคนใส่ บ่เอามาเฮ็ด บ่ทันได้เป็นผ้าเศษดอก
เป็นตัวเลขแนวทางความฝันผู้ใดตีเป็นตัวใดกับซอยกันตีเนาะอาจารย์เนาะ
เล่าตัวหน่อย
แม่นครับ
เล่าตัวหน่อย
แต่อาจารย์หม่ำตีให้เป็นตัวนี้ 3ตัว
ครับ
เออเจ๊เอาไปใส่
ครับ ผมมัก
ฝาก FC ไว้นะครับ
ครับผม
บ่อ้วนเอาไป
เบิ้งนะครับ
ครับ
อาจารย์หม่ำเพิ่งกับประสบอุบัติเหตุมาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยผ่าตัวบ่งามเนื้อมาเสร็จบาท
ครับ
ตัวเฮือดไร
สภาพเพิ่งกับบ่ได้สมบูรณ์นะครับกับพ่อไปมาได้ย่างได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
เดินทางสะดวกอยู่จังหน่อยเนาะ
หันมาทางพี่นะคะ
ครับผม
นี่เป็นตัวเลขของอาจารย์มัมบ่ค่ะ
เอาอันไปใส่ละ
ครับผม
ฝาก FC ไว้ในเด้อพี่น้องนะคะ เป็นตัวเลขของอาจารย์หม่ำเนาะ
เพิ่นก็ให้หางเดียวโตเดียวนะครับสำหรับแนวทางความฝันนะครับ
ครับ
เพิ่นก็ตีจากความ
ความฝันบ่อาจารย์
ครับผมฝันเห็นอ้ายผู้เพิ่นเสียนะครับ
ฝัน
ค่ะ
เพิ่นพาไปหาปลาครับ
ค่ะ
ผมก็เลยตีใส่ผมมักนะครับ ถ้าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภ
ครับ
นี่เข้า
ค่ะ
กสาธุเนาะครับเนาะ
พรรษาครับครับ ครับผมก็
พี่ชายเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
ครับเสียมาหลายปีแล้วครับ
ครับ
เอาตัวเลขลงไว้สักก่อนค่ะ
ครับ
แต่ผู้ใดชอบกับพิจารณาเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
058 นะครับ กับ 50นะครับ
ครับ
เป็นความฝันนะคะของอาจารย์หม่ำเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับความฝันของอาจารย์หม่ำนะครับเพราะว่าบ่ได้เจออาจารย์หม่ำมาประมาณสักเกือบ2
สำหรับ
ปีเนาะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์หม่ำเพิ่งก็ไปจำพรรษานะครับ
ครับ
ไป
อยู่ถึงวัดภูศรีเมืองใหม่พุ่นนะครับ
วัดภูศรีเมืองใหม่เนาะ
ครับ เป็นภูเป็นอันธรรมนะครับ
ทำมองที่เข้าไปนั่นบ่
ครับ
แม่นครับที่อันนั้น
โอ้เขาเคยไปอยู่ได้เนาะมองนั้นเนาะ
ที่ไปเอาแม่นครับเคยไปเอากับผมอยู่ครับ
ค่ะ
ในถ้ำพระนะครับ
เพิ่นให้เลขก็ให้อยู่หันแม่นบ่
แม่นครับ
ถ้าไปอยู่ในหันนี่ฝันเลยบ่อาจารย์
นอนกลางเว้นก็
ฮะ
อยากฝันนี่เลยครับขนคิง
นอนกลางเว้นกับฝัน
ครับ
นี่ที่มันเผ็ดแห้ง
ในบ้านยามเด็กสิออกเพิ่นชวนผมไปนอนกลางเว้นไปทำความสะอาด
ค่ะ
แล้วก็ จักเพิ่นได้ได้ไว้แต่เพิ่นบ่ให้บอกกันนะครับ
อ๋อได้อยู่แต่บ่ให้บอก
ครับเพิ่นบ่ให้บอกครับเอาไผเอามันครับ
เอาไผเอามันบ่
เฮ็ดเพิ่นจังซั่นนะครับเฮ็ดอันนั้นอันผู้พระธรรมพระเจ้าเพิ่นครับ
เป็นธรรมพระเจ้าบ่ครับ
ครับ
ฝันพระเจ้า
อาจารย์
ไผๆอันนั้นก็ไปกราบไปไหว้สิไปสอบตำรวจเป็นครูเป็นขั้นนี่ ได้กันเบิดเด้ครับ
หมายความว่า
ไปบนอยู่หันบ่ครับ
แม่นครับไปบนต้องไปแก้ครับกับเพิ่น
ถ้าผู้ใด
ครับ
ครับ
อยากไปสอบเป็นครูเป็นเจ้าเป็นนาย
ครับ
หรือว่าของเสีย
แม่นครับ
ของหาย
ครับ
ก็ไปขอได้สิบ่อาจารย์
แม่นครับ
แต่ว่าส่วนมากก็สิประสบผลสำเร็จบ่ค่ะ
แม่นครับ จากอันนี้
แต่ว่าของอาจารย์นี่ก็คือไปในลักษณะแบบว่าไป
นิมิต
จำศีล
ไปจำศีลอยู่หั่นนะครับผมก็ไปทำความสะอาด
ทำความสะอาดอยู่วัด
ครับ
แต่ก็ได้ตัวเลขมา
ครับ
คือเพิ่นโปรดภายมาให้เลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ คือจั่งเที่ยวก่อนนั่นเพิ่นก็ ให้แล้วก็
ตัวใดคะงวดที่แล้ว
แต่กี้ให้มา ตอนบ่าวแอมลงไปเอาอิหยังบ่าวแอม ที่อยู่ในถ้ำนั่น
อัน 67มันออกตัวนั้น
เออ
งวดนั่นแม่นบ่
เขาตรงๆเลยบ่ครับอาจารย์
ค่ะ
ตัวนั้น 67
แม่นครับ
อืม
ตรงๆเลยเลขขึ้นอยู่
อืมครับ
เลขขึ้นอยู่หน้าผานะ
ไอ้อยู่
ค่ะ
อยู่ในถ้ำครับ
อืมครับ
สำหรับงวดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
งวดนี้ก็คือเลขหยังอาจารย์
058ครับกับ50ครับ
ก็คือเลขความฝัน
ครับ
ค่ะ ย้ำตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับขอบคุณครับ
ครับผม
058และ 53 ขอบคุณอาจารย์ค่
เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของอาจารย์
ครับ
ะ
หม่ำนะครับ
ครับ ครับผม
ก่อน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ